สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Murder Mystery 2อ๋อเหยียบหัวผมด้วย ใจร้ายจัง เกมนี้เห็นมีคนชอบดูเยอะกดไลค์เยอะผมก็เลยกลับมาเล่นแถม ผมเองก็เล่นสนุกดี วันนั้น คราวนี้ผมมาเป็นแค่คนบริสุทธิ์ แค่คนปกติ ดูซิว่าผมจะรอดได้นานกว่าเดิมไหมปกติผมเล่นโอ๊ะ อันนี้คุณตายแล้วอ๋อคุณยังไม่ตายโอเค ผมคิดว่าคุณเป็นศพสิ อ๋อ เสียงปืนดังขึ้นแล้ว อ๋อ โอเค หนีก่อน ไอ้เจ๊ยิงให้โดนสวยงาม ก็ถือป้าย GG ด้วยคนเมื่อกี้ รอบนี้ผมเป็น sheriff ดีจังเลย มาผมจะปกป้องทุกคนเอง สวัสดี ฮะ เมื่อกี้มีเสียงคนแทงกันแล้วเหรอ อ๋อนั่นไง เมื่อกี้ตอนที่ฆาตกร เดินมาหาผมผมลืมไปว่าผมเป็น sheriff <laughs> อุ๊ปส์ <laughs> เล่นเป็นคนบริสุทธิ์มาหลายตาพอมาเจอ sheriff ลืมเลยว่าตัวเองเป็น sheriff หนีอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ คุณชนะเหรอแต่คุณคงไม่ชนะหรอกถ้า sheriff เก่ง แป๊บนึง คนบริสุทธิ์อีกแล้ว อู้ อันนี้คืออะไรหยิบมีด อ๋อโถก็คิดว่าเป็นแบบ item พิเศษ โอ้ ใครทำอะไรในห้องน้ำนี้เนี่ย โอ้ what ฮะ ฮะ what ทำไมมันจบเร็วจัง อ๋อคือคนนี้เขายิงสุ่มเลยเหรอ <laughs> เขารู้ได้ไงอีกคนหนึ่งเป็นฆาตกร คนบริสุทธิ์อีกแล้ว มาผมขออยู่กับคนนี้แล้วกันผมมั่นใจว่าคนนี้จะปกป้องผมได้ มา ผมได้อยู่กับคุณ โอ้โว้โว้โว้ no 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 แล้วคนมีปืนตายไปแล้วเมื่อกี้ เอาปืนก่อน วู้ one shot one kill GG เมื่อกี้ผมยิงโดนได้ไงไม่รู้ผมยิงมั่ว <laughs> คนบริสุทธิ์อีกแล้ว เดี๋ยวจะต้องลองเปลี่ยนเซิร์ฟดู สวัสดีครับ โอ้ โอ้เฮ้ยคนนั้นมีมีดเอ้า ผมกำลังจะพูดเลยว่าทำไมอยู่ดีคุณล้ม โอ้ ไม่นะเขามีมีดเขามีมีด โอ้ no เขายังอยู่ตรงนั้นโอ้ no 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 โอ้แล้วผมต้องวิ่งไปทางไหนว้าวฮัลโหลฮัลโหลว้าว you cannot get me ว้าวว้าวอ๋อ หัวติด <laughs> คนถือปืนอยู่ไหนคนนี้ป่ะ อ๋อคนนี้ <laughs> โอเค นั่นไงยิงโอ้สวยงาม สวยงามสวยงาม ขอลองสุ่มดาบหน่อยสิ ดาบไม่ใช่ดาบมีด ผมมีเงินเท่าไหร่170ซื้ออะไรไม่ได้เลยโอเคไม่ได้ซื้อ คนบริสุทธิ์อีกแล้วผมนี่เป็นคนบริสุทธิ์จริงๆได้แต่การเป็นคนบริสุทธิ์อ๋อขอโทษครับ เดินชนเฉยเลยเมื่อกี้ อ้าวคุณผู้พิทักษ์ผมโอ้ ทำไมน้ำมันน้ำตาล ใครลืมกดแน่นอน เอาเมื่อกี้ผมเข้าห้องน้ำผู้หญิงเหรออุ๊บโทษที อ๋อห้องน้ำผู้หญิงมีคนไม่กดแต่ห้องน้ำผู้ชายชักโครกติดไฟ ไม่รู้ห้องน้ำมาไหนปลอดภัยกว่ากัน เกิดอะไรขึ้น ใส่หัว เอานั่นไง ยิงเขาไม่คุณยิงพลาด โอ้แล้วปืนอยู่ในอากาศ ปืนอยู่ในอากาศใครก็ได้ไปหยิบ หยิบก่อนที่ผมจะโดนโอ้ เอาเฮ้ย คนนั้นแรกเหรอ โอ เค ฆาตกรหนีไปแล้ว แล้วผมจะตามฆาตกรทำไมเนี่ย โอ้ มาสิ ฆาตกรเขาอยู่ทางนี้ฆาตกร โอ้โดน sheriff ยิง โชคชะตาของสนิช แล้วคุณชักมีดออกทำไมคุณเป็นฆาตกรคุณถือมีดสิครับคุณถือมีด มันจบแล้วเหรอ What เป็นฆาตกรโอ้โห 30% ยังไม่ได้เป็นฆาตกรเลยคิดดูสิ เสียใจ โอ้มีดคุณติดไฟคุณรู้ตัวไหมนะไม่ร้อนเหรอ ทำไมคนนั้นเขาเดินอย่างนั้น เฮ้ย ทำไมมียิงปืนแล้ว อยู่ชั้นบนแน่เลย ขอขึ้นไปสารแน่หน่อย หวัดดีใครยิงอะไรกัน ใครยิงอะไรกัน เกิดอะไรขึ้น เอาเฮ้ย คนนี้มีปืนนี่ โอเคสงสัยวันนี้ผมคงไม่ได้เป็นฆาตกรแหละน่าเสียดาย ไม่เป็นไรได้เป็น sheriff หนึ่งตาแล้วก็อีกตาหนึ่งก็ได้ ยิงฆาตกรก็ถือว่าคุ้มแหละวันนี้ <laughs> ผมไม่มีความชั่วในร่างกายเลยผมเป็นแต่คนดีรอบนี้ ดูโอ้ลิฟต์ใช้ได้ไหมแป๊บหนึ่งมันมีไฟ spark อยู่ขนาดนั้นผมยังจะถามอีกนะว่าใช้ได้ไหม ใครฟันอะไร โอ้ no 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 อย่าเอาผมเลย โอ้ โอ้ ใครก็ได้thank you <laughs> เย้ เชียร์ เย้ เกือบแล้ว โอเควันนี้วิดีโอนี้จบแค่นี้นะครับ <laughs> รอบนี้ผมเป็นแค่คนดีจริงๆถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรต่อ บ๊ายบาย